โอ้ย แว่นกระถอนนี้ โอ้ โอ้ ว้าว2 โล ตัว2 โล
กัดมึงอีกเลย
สวัสดีครับพี่น้องแนว วันนี้มาสาสางครับผม สั่งยายขันครับ บ่รู้ว่ามีป่าบ่มีป่าพี่น้องเด้ ตั้งสูบพันตั้งสูบกำลังเดียวรถข้ามมาครับ เบิ่งมีขามคูนี่ได้บ่ เอ้ย ครับเบิ่งระยะทางข้ามคูครับ เกือบแม่นแลนลงสั่งพี่น้องแนว ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ เกือบเอารถบ่อยู่ครับดีเลียนลงพุดอะ แลนลงสั่งของไหนเนี่ยดีนะตบ เบรกมันลงทันนะ โอ้ตาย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  เกือบบ่มีกำลังตัวเนี่ย โอ้ถอยหลังอยู่เหรอ ป๊าดใส่วานยาวด้วย3 เมตรได้เหรอ กำเบรกถอยกันนะ เอากำเบรกถอยเอา เยอะสิเด้ เอาดีดันถอยไป ไป หนึ่งสอง ไกลไกลไกล ฮ้อนแต่ ฮ้อนแต่ โอ้ย แว่นกระถอนนี้ <laughs> มันหลุดเสียเลยโอ้ย แว่นก็มา ดูขี้ตมแล้ว อันท้อแล้ว เอาครับผม ไปปรับหัวกะโหลกเรียบร้อยครับอันนี้มัดสายนี่ละบัน พูดแล้วเอาลง ให้น้องไปไปเรื่อยครับ เติมน้ำก่อนครับ
บ่พอน้ำครับ
บ่พอเดี๋ยว เอาน้ำกินเอาให้คนกินกันเดี๋ยว เอา <laughs> อย่ากินแต่รสแล้วดิ ตาครับ เวลาเราสูบน้ำเราต้องเอาฝานี่ออกด้วย สนะผู้เฒ่าเพิ่นว่า ให้มันระบาย ติดบ่ติด เอ้า ติดบ่ติด ติดบ่ติด โอ้ บ่มีสายพานกันติดแล้วล่ะ มาเร่งแฮงแท้ เอาละครับพี่น้องแน้ว ใกล้ที่แห้งแล้วครับ ส้นแล้ว มีเอี่ยนบ่น้อพี่น้องแน้วเอ้ย ผมว่าบ่มีเอี่ยน แต่ว่าดีลองแทงเอี่ยนเบิ่งครับผม เดี๋ยวลองแทงเอี่ยนเบิ่งก่อน น้ำขอบๆ ไหม หาฮูมันก่อน บอกเส้นบอกกล่าวเพิ่น เอา ให้ได้ปลาหลายๆ
ของนาเพิ่นอยากได้ปลาค่อตัวใหญ่ๆ ว่าซั่นครับ
เออ
บ่ได้สูบออกมาเลยเด้อครับ
ลืมธูป เออ เอา รินแต่เหล้ากับจูจะสูบเพิ่นนะ
โอ้ บกตึ๊บๆ ไปแล้วครับ
ได้ ให้ได้ปลาค่อใหญ่หลายๆ
ได้
จูจะสูบให้เพิ่น โอ้ย คาบเพิ่นพร้อม
ถูกนะครับ บ่คาบมันสิบ่ติด
<laughs> เอา เรียบร้อยครับผม
เอาครับ
เส้นเจ้าที่เจ้าทางครับ
อ้าว
ไป
ว้าว
เอาแล้วพี่น้องแน้ว ได้แล้วพี่น้องแน้ว ปลาไหล ปลาไหล เข้าหัวมับเลย โอ้ย โอ้ แก้มเรา แก้มเรา
เจ้าที่ ให้เจ้าที่กินได้ ไฟสุกพอดี ไฟสุกพอดี ท่านไฟลุกพอดี
ที่ตัวใหญ่กว่านี้เยอะ
ที่เสด็จนะ หนีนะ
เออ ที่เสด็จหนีตัวใหญ่กว่านี้ ที่ออกซ้ำแขนแบบ
เหรอ
อ่ะ เอาละครับ
เอาอาจารย์ ครับ ดูตัวที่สองกำลังจะมา เบิ่ง เบิ่งได้เลยครับ พี่น้องแมว กำลังตกครับ กำลังตก กำลังไง ชูตัวหน่อยลูก ชูตัวหน่อยเร็ว ขณะนี้กำลังพันแหลม
โอ้ ดินเหนียวแท้วะ
ตัวสร้อยก็ไม่มี กำคอมันขึ้นมา กำคอมันขึ้นมา อู้ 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 แหลมบิดแล้ว เอาแล้วครับ
แม่งถืกหางวะ
โอ้ แทงถืกหาง ขงมือกำแน่นๆ
ขาเหลี่ยมเดือน เดี๋ยวเขามือวะ
โอ้ พูดเลยครับ เดี๋ยวครับ ดูตัว ดูตัว
แม่งถืกหาง
โอ้ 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 ว้าว ว้าว ว้าว
โอ้
พี่น้องแมวเอ้ย ตัวใหญ่จัง
โอ้
ว้าว ว้าว ว้าว
โอ้ ตัวใหญ่
โอ้ อย่ามันออกหู
ใกล้แห้งแล้วครับพี่น้องเนี่ย กำลังโกยครับ กำลังโกยพี่น้องครับ โอ้ แต่ก็ได้จับแล้วครับผม สร้างยายขันครับ สูบกินท่านครับ บ่สูบขายได้พี่น้อง สูบแบ่งกันกินนะ
เห็นตัวมันแล้ว พ่อสร้างแม่สร้าง ตัวซ้ำแข้งเลย
ครับ น้ำแห้งแล้ว น้ำแห้งแล้ว เบิ่งตัวใหญ่ครับ โอ้ ตัวนี้ 2 โลมั้งเนี่ย โอ้ โอ้ ตัวละโลกว่าหลายอยู่เนี่ย
หลายอ่ะ โลกว่า สองตัวเกือบ 3 โลกูเหรอ
ตัวละ อันนั้น ตัวละ 2 โลก็มีหมดนั่นน่ะ
อยู่หม่องขามึงน่ะนี่ อย่าอยู่หม่องเลิก
โอ้ ขี้ตมลมแท้วะ โอ้ พี่น้องแนวเอ้ย
ตัวนี้ ตัวนี้ อาม
ตมมีลมแท้ ตัวไหน ตัวไหน เอาขึ้นมา ใส่
โกยน้ำมันนี่ โกยน้ำ
โอ้ 2 โล ตัว 2 โล โต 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 โต
เอ้ย ขวัญกูครับ
โอ้ ขวัญได้มาเด้อ เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา โอ้ โอ้ แท็ก แท็ก เอา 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 เอา
ขวัญมา
โอ้ 2 โลอะ
โอ้
โอ้โห ตัวละ 2 โลใช่ไหม ไม่ 2 โลกว่า 3 โลมันนั่นน่ะ ไอ้นี่ ไอ้นี่ น้ำแห้งไอ้นี่
ฮะ โอ้ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เร็ว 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 ไป โกย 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 เอ้ย โยนขึ้นมายัง โกย โกย โกย
ลาอยู่บ้านสวน
เอาแบดนี่คือมา
บ่ได้เลิกงาน
เดี๋ยว
แล้วบัดนี้อันบักสมเด้ อยู่สวน
เฮ้ยเฮ้ยปลาดุกเว้ย เฮ้ยได้ปลาดุกเกินเว้ย เอ้ย ค่อยจับค่อยจับ มึงจะปักกูนะปักกูหักเงี้ยงมึงนะปักมึงอีกอะ
ตัวทำงานกับตัวนั่นเลย
มึงปักกูนะกูหักเงี้ยงมึงปักใส่มึงแกละ
ครับพี่น้องแนวเบิ่งสภาพพี่น้องแนว
สไลเดอร์ขี้ตม
ขี้ตมครับ เนี่ย
แต่ก็ภูมิใจเยอะครับ แต่ละตัวไหม
เล่นขี้ตมพี่น้อง มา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 
ไปชมแน่กัน ไปชมเบิ่ง
เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งผลลัพธ์ครับ ตอนแรกเราว่าที่บ่ได้ปลา
มาเบิ่ง
พี่น้องแนว
มาเบิ่งตัวครับ โชว์ตัวเลยครับเนี่ย
ปลาค่อตัวละ 2 โลก็หลายอยู่ครับ สองสามตัว แต่ยังบ่ทันเก็บขึ้นอีกหลายตัวอยู่ครับ
ต้องให้เห็นภาพ ต้องให้เห็นภาพ
ฮะ
ต้องเห็นภาพ
เห็นภาพ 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 อัปเดตผลงานครับ ยังเก็บบ่เบิดเด้อนะพี่น้อง สุมหม่นก็หม่น
ว้าว เหลือพ่อสร้างแม่สร้างอีกอยู่ครับ
เดี๋ยวพ่อสร้างแม่สร้างเด้อ
ครับ
อันนี้อยู่ในนี้ครับ
ใส่เลย
ใส่เลย
นั่นปลาตะเพียน
พ่อสร้างแม่สร้างอยู่ในหั้น มันต้องมีอีก
มี เดี๋ยวกระพุดมา น้ำมันหักกระแห้ง ใจเย็นๆ ครับผม โอ้ย ล้างตัวเรียบร้อยครับ มาเบิ่งภารกิจพี่น้องแนว โอ้ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ กูเหรอครับ ปลา ไอ้ไส้แป๊ะซาครับ ไส้ปลาเผา แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกปลาตะเพียนพวกอย่างนะครับ ปลาตะเพียน ปลาดุกน้อย แต่ปลาดุกน้อยเดี๋ยวไปล่อปลาโดได้นี่ เดี๋ยวไปล่อปลาโด โอเคครับพี่น้องแนว สำหรับคลิปนี้ครับ สาปลาครับ นี่แหละครับ อยู่ท่งอยู่ไฮ่อยู่นา ขึ้นอีกแล้วปลา บุดขึ้นเลยนะ ขึ้นเบาะนึงนะ ปลาค่อตัวบ่ใหญ่ดอก ครับ จบคลิปส่ำนี้ละพี่น้องแนว สวัสดีครับ แล้วก็วันเสาร์อีกรอบนึงครับ สร้างนาน้อยครับ สร้างนาน้อยอีกรอบนึงครับ เป็นสร้างใหญ่กว่านี้ โอ้ย มีเห็นยัง บีบตรงเด้อ โอ้โห โอ้